คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะอะไรในตัวเราที่เขารู้สึกชอบจังเลยอ่าเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ ความสวยนี่ <laughs> ความน่ารัก ความสวยนะคะ ความงดงาม ความดูดี ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนาะของคุณนะคะ หรือการที่คุณนะคะเป็นคนที่สามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ไปพึ่งพาแบบให้ใครอะค่ะ มาเป็นความสุขของคุณ คุณอาจจะแบบว่า ฉันก็สามารถมีเวลาเป็นของตัวเอง เช่น ไปคาเฟ่ได้นั่งดื่มกาแฟแบบอย่างเป็นสุข หรือมีกิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุขทำอาหารทำขนมนู่นนี่นั่นนั่นนะคะ แล้วอาจจะเป็นคนที่รู้จักทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เช่นกัน หรือแบบว่า รู้ว่าจะพูดกับใครยังไง คุยกับใครยังไง หรือ create บรรยากาศที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆได้เก่งก็เป็นไปได้นะคะ อืม อะไรในตัวเราที่เขารู้สึกชอบจังเลย แต่คุณก็มีแบบ มีด้านที่คาดไม่ถึงเหมือนกันค่ะนะคะ คือบางคนน่ะอาจจะมองคุณแล้วเห็นแบบ เออ คิดว่าคนคุณน่ะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่คุณอาจจะมีมุมแบบใหม่ๆที่น่าสนใจ เช่น ซึ่งมันผิดคาด เช่นแบบ คุณอาจจะดูแบบลุคที่ดูเรียบร้อย ดูเหมือนแบบผ้าพับไว้นี่ แต่คุณมีด้านที่ชอบกิจกรรมแบบ adventure หรือหรือขาลุยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีคำว่า ว้าว น่าสนใจผิดคาดแฮะ แต่ก็คือสิ่งที่น่าประทับใจ และก็น่าชอบ บางคนลุคแบบโอ้โห รอยสักเต็มตัวแบบ ดูแบบแสบๆหน่อย ดูแบบร้ายๆหน่อย แต่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบใจดีเข้าวัดทำบุญด้วยก็ได้ คือ คือมันมีมีภาพลักษณ์ก็อีกอย่างหนึ่ง แต่มันคุณมีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบค้านภาพลักษณ์ของคุณ ซึ่งแบบมันมีคำว่าเซอร์ไพรส์ในนั้นนะคะอะไรในตัวเราที่เขารู้สึกชอบจังเลย คุณคิดยังไง คุณรู้สึกยังไง คุณแสดงออกแบบนั้น รักก็รัก ชอบก็ชอบ เกลียดก็เกลียด คุณตรงไปตรงมากับความรู้สึกนะคะ เออ คุณไม่เฟกอะไรอย่างเงี้ย และคุณเป็นคนที่จริงจังค่ะ เวลาที่คุณทำอะไรสักอย่างอย่างเช่นงานนะคะ หรือได้รับมอบหมายบทบาทหน้าที่อะไรก็ตามแต่ คุณตั้งใจทำมันออกมาอย่างเต็มที่ และคุณก็เป็นคนที่ จริงใจกับความรู้สึกอย่างที่บอกไปแล้วก็ถ้ารักก็คือรักนะคะไม่รักก็คือไม่รักเออนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่รักจริงด้วยนะคะอืม แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีแบบคุณก็ไม่ใช่เป็นคนที่แข็งกระด้างคุณมีวิธีพูดนะคะคุณรู้จัก มีคำพูดดีๆให้กับผู้อื่นหรือเวลาที่เขาอาจจะต้องการกำลังใจมาเนี่ยค่ะคุณมีคำพูดที่ทำให้เขาอะค่ะมองโลกในด้านงดงามมากขึ้น อะไรในตัวเราที่เขารู้สึกชอบจังเลยคุณเป็นคนที่ เลือกที่จะมองโลกนะคะเช่นต่อให้มันมีอุปสรรคหรือปัญหาคุณก็ไม่ได้มองในแง่ร้ายแต่คุณก็ไม่ได้มองแบบในแง่ลาเวนเดอร์ซะทีเดียว เลือกที่จะมองว่ามันมีอะไรในนั้นที่สามารถ เป็นความท้าทายที่คุณสามารถ ทำได้หรือในความยากบางอย่างเนี่ยค่ะคุณยังมองเห็นในด้านดีเช่นแนวโน้มในการที่โอกาสในการพัฒนาตัวเองหรือศักยภาพหรือหาโอกาสจากความยากเนี่ยค่ะนะคะคุณไม่ได้มองว่าโอ้ย มันไม่มีทางออกมันจะต้องเป็นไปไม่ได้แน่เลยคุณยังมองหาความเป็นไปได้ในสิ่งที่แม้แม้กระทั่งดูยากนะคะคุณมีและมุมมองตัวนี้มันก็เป็นพลังงานดีๆที่ส่งถึงเขานะคะในขณะเดียวกันคุณก็มีการมองโลกในด้านบวกเช่นกันแต่ไม่ใช่บวกแบบแบบอยู่บนแบบลาเวนเดอร์แบบวิ่งในทุ่งดอกไม้ขนาดนั้นแต่แบบอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงอะค่ะในความแบบเป็นไปได้นะคะ คือสมมุติว่า บางอย่างอนาคตไม่รู้หรอกมันจะเป็นเช่นไรคนอื่นมักจะกลัวกันเสมอแต่คุณบอกว่าทำไมในเบื้องเอ่อภายภาคหน้าทำไมเราต้องคิดว่า มันจะมีแต่สิ่งที่น่ากลัวหรือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ล่ะคุณยังมองเห็นด้านที่เป็นไปได้แล้วพลังงานตรงนี้ของคุณนะของคุณนะคะมันส่งผลถึงเขาด้วยเช่นกันนะคะ อะไรในตัวเราที่เขารู้สึกชอบจังเลยคุณเป็นคนที่อยู่กับตัวเองได้ค่ะและคุณเป็นคนที่ยอมรับความเป็นจริงของชีวิตหรือความเปลี่ยนแปลงนะคะมีพบมีพรากมีจากนั่นคือความ สัจธรรมหรือความเรียวของชีวิตที่ทุกคนต้องเจอและคุณก็ยอมรับมันได้ฉะนั้นคุณก็เลยอาจจะไม่ได้ยึดติดนะคะกับใครมากมายคือคุณถึงมีความสุขได้ด้วยตัวเองคุณไม่ได้ยึดติดเอาความสุข ความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลที่มีไปผูกไว้ที่ใครนะคะเพราะทุกคนมีเจอก็ต้องมีจากไม่ว่าจะจากแบบทั้งๆที่ยังอยู่หรือจากที่แบบไปดาวอื่นแล้วก็ตามแต่ในขณะเดียวกันนะคะณช่วงเวลาที่ได้เจอกันเนี่ยคุณใช้ทุกช่วงเวลาเนี่ยนะคะกับคนที่คุณรักอย่างมีความสุขมีคุณภาพมีคุณภาพที่สุดนะคะ อะไรในตัวเราที่เขารู้สึกชอบจังเลยนะคะ คุณน่ะ เห็นคุณค่าของตัวเองค่ะนะคะ และคุณก็มีความรักให้กับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ความรักในตัวเองในที่นี้ไม่ได้แปลว่ารักจนไม่จนเห็นแก่ตัวไม่เห็นใคร ไม่ใช่ค่ะ คุณ คุณรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีมากพอก่อนที่คุณน่ะจะไปแบ่งปันให้กับผู้อื่น เหมือนกับแบบว่า คุณจะใจดีกับตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปให้กับผู้อื่น เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าคุณไม่ได้เสพติดความดีที่แบบว่า อุ้ย ฉันต้องแบบทำดีเอาโลกแบบต้องใจดีกับผู้คนมากมาย เพื่อที่ให้ได้รับการยอมรับหรือให้เกียรติ โดยที่คุณต้องทำร้ายตัวเองแบบคนที่ไม่รักตัวเอง ไม่ใช่ คุณให้กับตัวเองก่อนค่ะ แล้วถึงให้กับผู้อื่น เพราะว่าไม่งั้นคุณก็ไม่มีแรงให้กับผู้อื่นนะคะ เช่นกัน แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ชัดเจนออกมาจากตัวคุณด้วยนะ นะคะ คุณเป็นคนที่ไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองค่ะ ในสายตาของเขาเนี่ย คุณอาจจะเที่ยวได้ด้วยตัวเองแบบ แม้กระทั่งกินชาบูหมูกระทะได้ บุฟเฟ่ได้แบบไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องแคร์ใคร ซึ่ง skill ในการดูแลของตัวเองของคุณตรงเนี้ย มันดึงดูดเขานะ แล้วทำให้เขาชอบจนบางทีเขาก็อยากจะไปเป็น ไปมีส่วนร่วมในความสุขนั้นกับคุณนะคะ เออ คุณหาเงินเก่ง คุณดูแลตัวเองได้ดีจริงๆค่ะ คุณไม่ได้พึ่ง พึ่งพิงใครในเรื่องการเงินนะคะ และคุณก็อาจจะแบบมีช่องทางในการต่อยอดทางการเงินด้วยนะนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณของคนที่ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วคุณมันในสายตาของเขานะคะ ในสิ่งที่เขารู้สึกชอบในตัวคุณจังเลยก็คือ คุณมีอะไรคุณไม่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ นะคะ คุณเปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ อย่างแบบจริงใจกับความรู้สึกนะคะ แล้วในขณะเดียวกัน อะไรใช่คือใช่ อะไรไม่ใช่คือไม่ใช่ คุณไม่ชอบความไม่ถูกต้องนะคะ แล้วคุณก็ คุณไม่มี คุณไม่มีนอกมีในกับใคร แล้วคุณก็ไม่ชอบคนที่มีนอกมีในกับคุณ เช่น แทงข้างหลังอะไรเงี้ย คุณ คุณกล้าที่จะตัดคนแบบเนี้ยออกไป คุณเด็ดขาดมากเลยนะ และความใจเด็ด ความเด็ดขาดตรงเนี้ย มันเป็น มันก็เป็นสิ่งที่เขาชอบ ในขณะเดียวกันก็กลัวด้วยเช่นกัน <laughs> นะคะ เออ แล้วเขาอยากจะบอกอะไร I save your pictures from your social media อ่ะ เขาแอบเซฟรูปคุณค่ะ หรือ อ่า อาจจะไม่ได้เซฟก็ได้ แต่ว่าดูรูปคุณผ่านทางโซเชียลมีเดียบ่อยๆ ว้าว เขาอยากจะบอกว่าเขาอยู่ อยากจะอยู่กับคุณทั้งคืน และปฏิบัติกับคุณด้วยความรักทั้งคืน คืออะไรหรอ Do you still remember my voice? เธอยังจำเสียงฉันได้อยู่ไหม บางคนไม่ได้ยินเสียงกันตั้งนานนานแล้วนะคะ หรือก็เพิ่งได้ยินเสียงนี้แหละ และคิดถึงเสียงคุณไพ่ร่วงมาเป็นแถบเลยค่ะ อุ้ยพลังงานแรงเนาะ ขออีกใบค่ะ Still deeply longing for you นะคะ ฉันยังต้องการเธอ ฉันยังอยากจะมีเธอในชีวิต ไพ่ ไพ่อยู่ข้างๆเนี่ยหล่นลงมาเป็นแถวเลยนะ เมื่อกี้อาจจะได้ยินเสียงเบาๆ พลังงานแรงหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจงั้นขออีกสักใบค่ะนะคะ พอบอกข้อความนี้ทั้งเซตข้อความเนี่ยร่วงลงมาเต็มเลยปึ๊บ นะคะ เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บจบคลิปก่อน I wanna grow old with you เขาอยากจะสูงวัยไปพร้อมๆกับคุณค่ะ แสดงว่าอยากพูดใช่ไหมคำพูดมันทะลักใช่ไหมไพ่ก็เลยร่วงลงมาทั้งแถบ I'm sorry บางคนไม่น่ารักกับคุณอยากจะขอโทษ ขอใบสุดท้ายนะ I can sense you have a new one in your life เขาบอกว่าเขาได้กลิ่นตุ่ๆเหมือนคุณจะมีใครเข้ามาใหม่ในชีวิตปะจริงปะคะ หรือเขาคิดไปเองอืม